สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บีมค่ะ
โตตาครับ
อุ้มค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ไอทีนรายการที่จะพาทุกคนไป
iTeen
Update เรื่องราวข่าวคราวทั่วโลกครับ
ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
พี่มีพี่อุ้มครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจัดเต็มมาก
ทำไมคะ
ออกแนวเกาหลีมากเลยครับ
นี่หนาวมากใช่ไหมคะ
ครับ
หนาวมาก summer ผมอยากจะฮอต
ไม่เข้ากับอากาศบ้านเราเลย
ครับ
ทำไมโตนจัดเต็มเพื่ออะไร
อุ้ยถ้าอยากจะรู้ต้องอดใจรอ IC ช่วงต่อไปแล้วกันครับ
ครับ
โอ้โห บอกแต่เปิดรายการเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
นางพยายามไงภูมิใจนำเสนอเพราะฉะนั้นพี่บีมนางจัดเต็มมาขนาดนี้พี่บีมต้องสู้นะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในช่วงที่เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวที่จะเปิดเทอมใหม่
ใช่
ของที่เราจะมา Update เทรนด์ในวันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเขียนเช่นเดียวกันในช่วงของ iDea iDo
ย่อ
ไป Update กันเลยค่ะของชิ้นแรกนี่นะคะเป็นของที่หลายๆคนเนี่ยต้องซื้อต้องหาต้องมีใหม่กันทุกเปิดเทอม
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ก็คือกล่องดินสอนั่นเอง
ไม่เข้าใจทำไมไม่ใช้กล่องเดิม
ครับ
อ้าว
อืม
ก็มันต้องแบบโชว์นิดนึงว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงสมัยตอนเราเด็กๆโอ้โหดูใกล้ใกล้
20 ปีที่แล้ว
จุดนี้อย่าได้แคร์เพราะว่าเราภูมิใจนำเสนอมากตอนที่
30 ปีที่แล้ว
อ่ะ
เราเด็กๆนะเราจะชอบกล่องดินสอที่มันจะดังแกรบ
เป็นไง อันนั้นเป็นแม่เหล็ก
ไม่ได้แกรบแล้วพอเปิดมามีกระจ
เป็นแม่เหล็กดูด
เอาถูก
ก คำถามคือว่าใช้ทำอะไร
อันนั้นนี่เลิศแล้วแต่
ค่ะ
2012 นี้ค่ะกล่องดินสอต้องดูเป็น DIY นิดนึง
ครับ
ทำเองนะ
ทำเองค่ะอันนี้เนี่ยคือสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องเป็นฝีมือของเราค่ะตอนไปซื้อเนี่ยมาเป็นแบบนี้
โอ้ยมันทำยากไหมอะพี่บีม
อ๋อ
มันก็คือมีบอกให้เรียบร้อยเขาตัดมาให้เสร็จสรรพเขาเจาะรูมาให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเราเนี่ย
ครับ ก็ร้อยเชือก
ต้อง ร้อยเชือกแล้วก็สามารถตกแต่งเป็นชื่อเราได้ก็จะมีเขียนว่าถ้าเกิดจะร้อยเป็นตัว
ตาม
A B C D E เป็นชื่อเราเนี่ย
อ๋อ
จะทำยังไง
อืม
ซึ่งแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายเซตหลายคอลเลกชันมากสามารถทำเป็นได้หลากหลายจะใส่
ค่ะ
อืม
เป็นแบบปลอก iPhone ปลอกโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ใส่ iPad หรือว่าใส่แบบ accessory แบบอุปกรณ์แต่งหน้าก็ได้เหมือนกันคือตอนนี้ไปซื้อธรรมดาทั่วไปอ่ะมันเอาแล้ว
อืม
มันต้องซื้อแล้วว่า DIY ทำเองจ้า
เย
ดูตั้งใจกิ้บกิ๊บแบบนี้ คราวนี้มาสู่ชิ้นที่2
ค่ะ
ครับ
ชิ้นนี้เนี่ยธรรมดา basic เห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเครื่องคิดเลข
เครื่องคิดเลข
อืม
แต่ความกิ๊บเก๋มันอยู่ที่ว่ามันเป็นดีไซน์ลายตารางหมากรุก
ครับ
แล้วก็สามารถ
งอได
งอ
พับได้
้
ได้
งอได้
หลากหลายสีสันให้เลือกเป็นแบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะปุ่ม on ปุ่ม off save ประหยัดพลังงานได้เต็มที่ไปเลย
ครับผม
ว้า
3 สีให้เลือกตามใจคุณทุกคนค่
ว ค่
คร บ
ซึ่งนอกเหนือจากของที่พี่บีมา Update แล้วเนี่ยรอบกายของเราที่เอามาจัดให้ได้ดูกันในรายการวันนี้นะก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะมีหลากหลายคอลเลกชันเนอะเพื่อต้อนรับเทศกาลเปิดเทอมอุ้มเหลือบไปเห็นดินสอที่มันเป็นสีสีทั้งหลายเนี่ย
ใช่แล้ว
อืม
จะบอกว่าอุ้มก็เป็นคนที่ชอบนะเพราะว่าเป็นคนที่สมาธิสั้นและ
ครับ
อืม
น้องๆรู้ไหมคะว่าการที่เราเรียนหนังสือนะแล้วเรามีหลากหลายสีเอาไว้อะมันช่วยในเรื่องของความจำได้ด้วยนะอันนี้ได้ผลนะ
เอ้ยอันนี้เป็นเคล็ดลับนะหลายๆ
อืม
ใช่
คนเนี่ยไม่รู้ไงว่าโอ๊ยกล่องดินสอทำไมมีแบบปากกาเมจิกสีๆเยอะ
สีใช่
ครับ
มันเป็นเทคนิคของการจำ แต่ถ้าเกิดพี่บีมขีดไปเยอะๆปุ๊บ อุ้ยหลากหลาย rainbow จำไม่ได้สักคำนั้น
หมื่นหมื่นสี
อันนั้นก็ไม่ใช่นะจ๊ะ แล้วก็มีนี่ มีสมุด
มีตุ๊กตา
อันนี้เอามาทำอะไร อันนี้ก็มีประโยชน์เวลาไปเรียนใช่ไหมแล้วก็
ตุ๊กตา เนี่ยฟังครูไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
ระวังโดนคุณครูอังคณาตีนะจ๊ะ
ใช่ไหม
อาจารย์ต้องระวังกันนิดนึง
เอา
และทุกสิ่งที่เรานำมา Update กันในวันนี้นะคะ ก็เป็นการต้อนรับเทศกาลเปิดเทอม
ค่ะ
ครับ
BeTrend New Term เขาเลยจัดสิ่ง gadget เก๋ๆอุปกรณ์เลิศๆต้อนรับเปิดเทอมมาให้ได้เลือกสรรกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรน่ารักน่ารักที่จะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินกับการเรียนได้บ้างนะคะ ก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ได้
ใช่ค่ะ
BeTrend New Term
นอกจากจะมีของให้ช้อปปิ้งมากมายแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้พวกเราเนี่ยได้สามารถไปร่วมกิจกรรมด้วย ไม่ว่าจะเป็นโครงการ BeTrend Brain Camp ซึ่งเป็นการเพิ่มรอยหยักในสมองก่อนเปิดเทอมจริง
ครับ
หรือว่ากิจกรรมมหัศจรรย์ของตัวเลข อากาศมหัศจรรย์กับห้องเรียนทดลองวิทย์ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดสนุกๆแบบนี้นะคะ สามารถไปร่วมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนี้ที่ BeTrend ทุกสาขาค่ะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับของเก๋ๆที่เรานำมา
ค่ะ
Update วันนี้นะครับจาก BeTrend ด้วยแล้วกันนะครับส่วนช่วงต่อไป iSearch เนี่ยเป็นธรรมเนียมเลยนะครับว่าเราจะต้องมีการเกริ่นหัวข้อกันก่อนนะครับผมว่าแต่ช่วงหน้าเนี่ยมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ
โอ้ทุกคนต้องตกตะลึงกันเลยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ตกตะลึงเพราะว่าเรื่องราวที่พี่ไป search มานี่นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 3DPF
หนังสามมิติอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้จักรู้จักแต่ A B C D
<laughs> ง่ายๆก็คือหน้ากากสามมิติก๊อปปี้เสมือนจริง แบบมีบีม3คน โต๋นแต่4คน อุ้ม8คน เหมือนจริงเป๊ะๆ
โอ้ยอยากจะรู้เหมือนจริงขนาดไหนต้องติดตามช่วงหน้าโชว์ของอุ้มนะคะ ก็เป็นศิลปะภาพเหมือนเหมือนกัน แต่มาจาก
ค่ะ
Rubik's Cube เคยเล่นไหมที่แบบห้มุนๆอะ
โอ
เล่นครับ
อะยายายามันจะมีศิลปะภาพเหมือนมัน Rubik's Cube ได้ยังไง ติดตามชมได้ไอเซิร์ชช่วงหน้าค่ะ
อุ้ยน่าสน
3DF